เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights Re:BIRTH นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะครับทีมผ่านชั้น สองร้อย นะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่าตัวละครของผมบางตัวเนี่ยยังไม่ได้ ซี สอง นะครับ อย่างเช่น มันจะมีตัวที่ไปลงผ่านเนาะนะตัวแรกเลยก็จะเป็นเมลคีนะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวซึ่งเป็น key หลักเลยนะของทีมเวทนะครับ เพราะว่า อย่างที่ทุกคนรู้นะนะครับว่า ทวนกระแสนะหรือว่า skill โควิดเนี่ยนะครับเป็น skill ที่แปะไปก่อนแล้วเนี่ยเวลาโดนตี damage ห้าเป้านะครับมันก็จะกระจายแล้วก็แรงมากนะครับ ตัวนี้ผมอัพ skill เต็มหมดเลยนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ใส่เนาะผมใส่เป็นเซตนี้เลยครับ เซตหมอผีนะครับก็มีพลังโจมตี ทั้งหมดนะครับอันนี้คือได้มาช่วงแรกๆแล้วก็เลยใส่ยาวเลยนะทุกคนนะ ถ้าจะเอาออฟที่สวยนะครับก็จะเป็นพวก speed พวกเลือดอะไรพวกนี้เนาะนะฮะ ที่มันเข้ากันนะครับของผมไม่เข้าเลย ได้แค่พลังโจมตีก็โอเคใส่ไปก่อนนะครับ แล้วก็ช่องนี้ผมใส่เป็น เอช พี ไปช่องหนึ่งนะนะครับใครจะใส่เป็น Attack สองช่องก็ได้แต่ว่าตัวจะค่อนข้างบางนะครับ อันนี้มีเรื่องของเลือดแล้วก็คีจริงๆคีไม่ได้ใช้ด้วยนะ <laughs> ใส่ไปก่อน คือส่วนใหญ่ ไอ ดี ผมจะเป็นเรียกว่าของที่ใส่ไปก่อนซะส่วนใหญ่นะครับไม่ไม่ค่อยมีมาเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบล็อกนะฮะบล็อกประมาณนี้เนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของบล็อกนะครับ มิลคีเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถใส่เป็นบล็อกหรือว่า Attack ก็ได้นะครับแต่ถ้าข้อดีของการใส่บล็อกคือตัวมันจะยืนได้นานนะครับ แล้วก็นะครับผม อันนี้แหวนผมใส่เป็นเลือดนะครับแล้วก็เพิ่มอัตราบล็อก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะก็จะประมาณนี้เลยเมลคีนะครับพลังเวทผม สองพันแปดร้อย ตอนแรกผมทำพลังเวท สี่พัน ยืนไม่ไหวครับก็เลย เปลี่ยนจาก Attack สองช่องนะกลายเป็นบล็อกนะครับแล้วก็พลังป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย ฮะ ความเร็ว สามสิบสาม นะครับ ก็จะมีในเรื่องของบล็อก สี่สิบแปด แล้วก็เข้าเป้า ห้าสิบ นะครับ ต่อมานะครับตัวต่อมาก็จะเป็นน้องลินนะครับน้องลินเนี่ยหลักๆเลยนะครับเอามากด skill ล่างนะ skill ไม่ได้อัพอะไรด้วยครับ คือ skill ล่างมันจะเร่งได้สองเอ่อลด turn buff สอง turn นะครับเอามาลด turn buff ของจูริในหอนะครับ skill บนนะเป็น skill สี่เป้านะครับคือ skill มันดีตรงที่ว่าสร้างความเสียหายด้วยมี damage ด้วยแล้วก็ อัตราสับสน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสับสนก็คือ ทำให้ฝั่งตรงข้ามตีเราพลาดนะครับหรืออาจจะเป็นแบบ คล้ายๆแกนซิ่งใน Summoner War อะไรประมาณนี้เนาะนะครับ หลักๆเอามาประมาณนี้เลยนะ skill สองเปิดก่อนแล้วก็ skill หนึ่งนะครับตอนใช้ตอนจูริแบบว่าเกิดขึ้นมานะครับ ของที่ใส่ก็จะเป็นเซตคลีนะครับคีแล้วก็จุดอ่อนนะครับจุดอ่อนเนี่ยข้อดีก็คือเวลาที่ จริงๆจุดอ่อนจะเหมาะการเล่น arena นะเวลาที่ฝั่งตรงข้ามมีบล็อกเยอะๆครับถ้าเราตีคี damage pure เนี่ยนะครับมันจะติดบล็อกแต่ถ้าจุดอ่อนเนี่ยมันจะตีเข้าเนาะนะฮะ ผมก็เลยใส่จุดอ่อนมาด้วยแล้วก็พลังโจมตีสองชิ้นครับ แหวนนี้ก็ใส่เป็นอะไรก็ได้นะผมใส่เป็น แหวนม่วงมานะพอดีมันว่างอยู่นะครับ Crit rate เนี่ยประมาณเจ็ดสิบสามก็พอนะผมใส่เกินมาด้วยนะครับแล้วก็ความเสียหาย cri หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเนาะ ประมาณนี้เลยไม่ได้อัพ skill นะครับ ต่อมาก็เบลิก้าครับตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากๆเนาะพอดี ซี สอง นะครับน่าจะ
โปรดนำทางสู่สุคติธรรม
เกมก็น่าจะตั้งใจผมได้แหละเปิดไปสองร้อย roll จะเอายอนฮีแต่ไม่ได้ครับได้เป็นเบลิก้า นะครับแล้วยอนฮีผมไม่ได้ใช้ด้วยนะวันนี้นะใช้เป็นเบลิก้าแทนครับ อืมเบลิก้าที่เรารู้ๆกันก็คือ skill หนึ่งเนี่ยตีลด cooldown นะครับใครที่มีตัวเหลือเนี่ยผมแนะนำว่าอัพไปเถอะนะครับ skill โคตรดีแล้วเบลิก้านี่คือดีทุก skill ครับแล้วก็ passive คุณจะได้ cri เพิ่มด้วยนะครับ หลักๆก็มาทำ damage เนาะอันนี้ผม crit rate เจ็ดสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ความเสียหาย cri สองร้อยสิบนะครับเนาะ ใส่เป็นเซต cri เหมือนกันนะครับ cri ความเสียหายแล้วก็พลังโจมตีสองช่องเลยนะครับอันนี้ตายเกิดนะนะครับ ต่อมาจะเป็นตัว support นะครับลีน่านะครับลีน่าเนี่ยผมอัพมา ซี สี่ แล้วนะ ก็ใส่เป็น เอช พี นะตอนแรกไม่ได้ใส่แบบนี้นะตอนแรกใส่เป็นเลือดนะครับแต่ว่ามันยืนไม่ไหวก็เลยทำเป็นบล็อกเก้าสิบนะครับใส่เป็น เอช พี สองช่อง นะครับบล็อกอีกสองช่องนะครับแหวนนี่ผมเลยตีไปเลยฮะเป็น เอช พี กับบล็อกนะครับในพลังป้องกันเพิ่มขึ้นเนาะ ก็เลยได้บล็อกมาเก้าสิบนะครับเลือดอยู่ที่ หมื่น นะครับผม skill อัพเต็มหมดนะครับข้อดีของ skill เนี่ย skill หนึ่งก็คือเวลาที่มันตีธรรมดามันจะ heal ให้เพื่อนด้วยครับ นะ เนี่ยก็เลยแบบค่อนข้างดีแล้วก็ skill นี้ heal แรงขึ้นนะครับ skill นี้ก็ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นแต่ในหอผมไม่ค่อยได้ใช้นะ skill นี้ไม่ไม่ทันได้ buff นะครับ แล้วก็มี passive ครับผมนะที่อัพ skill แล้วก็เรื่องของผลต้านเพิ่มขึ้นแล้วก็ปริมาณดูดซับเนาะ เอ่อโล่ป้องกันนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวนางเอกของเราเลยตัวหาง่ายครับเอาไว้กันไฟเผาของจูริจูริไฟเอ่อไม่ใช่ของจูริเลยของพายครับพายแรงมากนะ นะครับอันนี้ skill หนึ่งผมไม่ได้อัพนะใครเหลือก็อัพไปก็ได้นะครับนี่ผมอัพหมดเลยนะครับใช้บ่อย นะครับ ตัวนี้ผมใส่เป็นต้านด้วยนะเออผมใส่ผสมกันนะครับ หรือเพื่อนๆจะใส่บล็อกไปเลยก็ได้นะนะครับบล็อกร้อยก็ได้นี่ผมใส่ต้านไปนะครับเป็น เอช พี เอช พี แล้วก็ เอช พี นะครับแล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับเนาะ stat ก็จะออกมาประมาณนี้ครับเลือดหมื่นหนึ่งนะ แล้วก็ จะต้านอยู่ที่ยี่สิบสองนะ อันนี้ใส่เป็นแหวน เอช พี เหมือนกันไม่ได้ไม่ได้เจาะแหวนเพิ่มนะครับ หรือจะใส่เป็นบล็อกคล้ายๆกับตัวของ ลีน่าก็ได้นะครับแต่ตรงนี้มันได้เรื่องของ มีความเร็วโจมตีด้วยนะความเร็ว speed ผมอยู่ที่เท่าไหร่ สี่สิบแปดนะครับเนี่ยอันนี้มันได้เรื่องของความเร็วเพิ่มเข้ามาผมก็ได้ใส่เป็นเซตนี้นี่สิบสองเนี่ย นะฮะอันนี้แปดนะครับ ก็จะประมาณนี้ตัวที่ลงทั้งหมดนะครับในชั้นสองร้อย นะครับ สองร้อยถามว่ายากตรงไหนคือบางทีเนี่ยถ้าเกิดเรา stun มันแล้ว ซี ซี ไม่ไม่อยู่เนี่ยก็ลำบากเหมือนกันนะ พยายามนะครับอย่าโดนพายบ่อย แต่ก็ยากอยู่ดีเออต้อง stun ก็จะมีลูดี้ที่คอยช่วยเราตอนยกโล่ฮะแล้วก็ตัวนี้คอยที่คอยฮิวครับทำให้เราแบบว่าพักได้หายใจหายคอกันบ้างนะครับ จูลี่เนี่ยมันตีเราเรื่อยๆเลยนะมันตีขนาบนะครับฉะนั้นเนี่ย พยายามเอาลินกด skill ล่างเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าผมเล่น step ประมาณไหนเนาะอาจจะมีแบบ กด skill ไม่ทันก็มีนะทุกคนนะนะครับแต่ว่า step นี้ใช้ได้จริงนะขอบคุณทุกคนในแชทด้วยนะครับที่ช่วยกันผ่านแล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าได้อะไรในสองร้อยนะครับไปพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับผม ไปเพื่อนสองร้อยครับ step เดิม เพิ่มเติมคือ เมื่อกี้ผมอ่านแชทไม่ทันนะ ขอเลยครับตอนนี้ขอผ่านขอดวงดีๆหน่อย
พี่ช่วยเราได้
หรือถ้าหน้าสองจะดีขึ้นไหมอ่ะนะครับเดี๋ยวเรา เราขอลองอีกรอบไหมนะ หลังจากที่ skill บนเสร็จแล้วก็ skill โควิดจากนั้นเพิ่มเกราะนะครับ
บ้านไป ก็มีแต่ทำให้เรื่องแย่ลง
อือหือ อย่าแรงกันนักได้ไหม
โดนเปลวเพลิงสีดำเผาเป็นเถ้าไปซะ ฉันยังต้องไปเบิกในนามขององค์เทพเจ้ามีทุกอย่างให้เลือกชั่วร้ายนะคะ
กล้าอย่างฉันงั้นเหรอ อุกกาบาตพุ่งชน
เริ่มการตัดสิน
อ่ะเราเร่งแล้วเนาะเพราะว่าเมื่อกี้จูลี่ตายแล้วนะ
ธงแห่งชัยชนะ
โหธงมาอีกแล้วเพื่อนๆโดนไปอีกแล้วผมฮิวก่อนนะ
จงหวั่นเกรงและยอมสิโรราบ ขอให้ ชอดช่วงมืดจากห้วงอเวจีจงได้ฟ้า
อ้าวไม่ได้ฮิวอีกทุกคน
เริ่มการตัดสินคดี จงสัมผัสเพลิงพิโรธของมังกร
อ่ะตรงนี้ต้องฮิวแล้วนะครับไม่งั้นเดี๋ยวตุย
จงเปิดประตูแห่งการคืนชีพยา
โควิดฮิวแล้วก็เกาะนะครับ โอเคเขาแสงไปก่อนนะไม่เป็นไร เราขอฮิวก่อน เดี๋ยวเราจะโดนพายฮะผมมีรางสังหรณ์
แห่งการรักษา ยา จงดูซะ
นี่พายมาอีกแล้วเพื่อนๆ
ไฟเอ๋ย
มาทียิงโคตรแรงฮะเอาเกาะก่อนเอาเกาะก่อน
ข้าจะทำลายความชั่วร้ายด้วยดาบแห่งการลงทัณฑ์ เคยเห็นดอกไม้ไฟสีดำหรือเปล่าล่ะ
โอ้ลีน่าผมสตันไม่ได้ตานี้กันไม่อยู่แล้วนะ
อุกกาบาตถล่ม
ต้องฮิวช่วยแล้วเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวลีน่าตายนะครับ
ฉันยังต้องไปเบิกบาน จงอ้อนวอนแล้วองค์เทพธิดาจะทรงโปรดชี้ ท่านเองสัตว์เลยนะคะ
โอเคแล้วก็เร่งนะครับโอ้ยลีน่าทนด้วยก่อนลูก เขาฮิวอีกแล้วครับเดี๋ยวเราเร่งไปก่อน ตอนนี้ลีน่าเราแบบยืนนิ่งมากนะครับ
ความมืดจากพวกอเวจีจงฟาดฟันไปพร้อมจันทรา ยัง
อืม
จงสำนึกในบาปของเจ้า
แล้วลีน่าผมยังไม่ได้ขึ้นมาเลยทุกคน
จงสถิตที่นี่ ประตูแห่งความลับจงเปิดยา
หรือต้องเล่นหน้าสองไหมเอาอีไปยืนหน้าด้วยไหม
ทุกสรรพสิ่งล้วนสอดคล้องและกลมกลืน
กดอัตโนมัติแล้วกันนะครับช่วยๆกัน
โดนเปลวเพลิงสีดำเผาเป็นเถ้าไปซะ
เอาจูลีให้ตายได้ไหม เอาจูลีให้ตายกันนะจะได้ใช้ skill ล่าง
กล้าหยุดฉันงั้นเหรอ อุกกาบาต
มาแล้ว skill บนเรามาแล้วครับเดี๋ยวต้องรีบใช้ฮะ ตามด้วยเกาะอีกรอบหนึ่ง
ขัดขืนไปก็ไร้ความหมาย้
โอ ยโคตรแรงทุกคนโอ้ย จะตุยแล้วฮะ
จงสัมผัสเพลิงพิโรธของมังกร
อือหือไหวไหม
ข้าจะทำลายความชั่วร้ายด้วยดาบแห่งการลงทัณฑ์
ตันหน่อยเออไม่ติดไหมนะ
ธงแห่งชัยชนะที่ย้อมไปด้วยเลือด บทเพลง
ฮิวก่อนนะฮิวก่อนฮิวแรงไปทีกันนะฮะ
ยา ยายา
โอเคเขาฮิวแล้วโควิดอีกรอบฮะโควิดแล้วก็ตายแล้ว ตายแล้วเสร็จเราครับเดี๋ยวเรารีบกด skill ล่างเลยฮะ
น่าตลกสิ้นดี
อย่า อย่าทำอย่างนั้น มันไม่ควรมาเท่าทุลีตอนนี้ หลบไม่ติดเออเวรกรรมไม่ติดทุกคน โอ้
จงลุกโชนในนามขององค์เทพเจ้าข้าจะลงทัณฑ์สิ่งชั่วร้ายเอง เทวทันจาก
สับสนไปก่อนเนาะสับสนไปก่อนนะสับสนไปก่อน ระหว่างนี้สับสนไปก่อนนะ
เคยเห็นดอกไม้ไฟ
เบลแล้วก็เดี๋ยวสตันช่วยนะครับ ตันหน่อยลูกตันหน่อยอย่าอย่าพึ่งสิอย่าพึ่งอย่าพึ่งทำอย่างนั้นหยุดหยุดหยุดพอได้แล้ว ขอตันก่อนขอตันก่อนขอตันเอ้ย มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นทุกคนเอ้ยมีลุ้น
ฉันยังต้องไปเปิดการ
อ่ะขอฮิวก่อน ขอฮิวก่อน หิวแล้วโอ้โหไปลินโชว์หน่อยลูก
ข้ายัง
เย่ผ่านแล้วทุกคน <laughs> กว่าจะผ่านน้องเบลฮะลองดูทีมนี้เนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้ใครครับผม โอ้สบายใจแล้วเพื่อนๆขอเป็นโรซี่ได้ไหมวันนี้อยากได้โรซี่มากเลยจริงๆ ไม่เคยอยากได้โรซี่ขนาดนี้มาก่อนเลยฮะไปฮะโรซี่
อันเที่ยงธรรมและดาบแห่งความยุติธรรมจะสถิตอยู่กับท่าน
ผมรู้สึกเหมือนผมจะได้เวทหรือเปล่า ผมจะเอาโรซี่ผมไม่เอาจูลี่
ตามคำพิพากษา
โอ้
ถ้าไม่พอใจก็เชิญไปยื่นอุทธรณ์
เจอไม่พอใจเลยจะเอาโรซี่ ไม่ได้เอาจูลี่ ผมไปยื่นอุทธรณ์ได้ไหมทุกคน โอ้ ผมอยากได้โรซี่อะ โอ้ยโรซี่แม่ง buff มาใหม่มันไม่ได้ buff มาหรอกมันเก่งขึ้นน่ะเล่นกับ <laughs> จูลี่ก็ได้เขาอยากให้ผมเล่นเวทไงนะครับ